แต่พูดถึงพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ ดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานแล้ว ถวายพระเพลิง พระเกศาทั้งหมดไม่ไหม้หรอก แต่ไม่ได้ตกอยู่ในที่โลกนี้ เทพยดาเขาเอา เอาเข้าไปสู่จักรวาลต่างๆหมด คนละองค์ละองค์ละเป็นละเป็น พระธาตุทั้งหมดนี้ ต่อเมื่อพระพุทธศาสนา ครบ ห้าพัน ปี ตาม <coughs> ที่พระองค์พยากรณ์ไว้ เมื่อครบ ห้าพัน ปีแล้ว ที่พุทธคยาที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละ จะปรากฏเป็นพระองค์ขึ้นชัดอีกครั้งหนึ่ง โดยพระธาตุทั้งหมดที่ไปอยู่ที่ไหนไหนก็ตาม ที่จัดจ้างอยู่ที่เจดีย์หรือ สถูปใดก็ตามจะต้องกลับไปรวมกันอยู่ที่เดียวณสถานที่นั้นหมด พระองค์ทรงแสดงธรรมเจ็ดวัน แล้วก็ ดับขันธ์หาย เข้าสู่พระนิพพานหาย ทางพระธาตุพระบรมธาตุต่างๆไม่มีอีกในโลก จบใช่ไหม